อะไร อย่าซิ่งมากเหรอ อ๋อ อยากเจอจริงเออเจออะไรอยากเจออะไร ลิงที่เคยเอากล้วยไปไปฝากกล้วยพ่อเอกไปให้ฝากแต่ก่อนนู้นไง เอ่อ เอ่อ ที่ไปตัดหญ้าเนเปีย ไปตัดหญ้าเนเปียเราก็ เอากล้วยไปฝาก นี่เขาเข้าทางหลักแล้วโอเค เราก็จะเอาไปฝากเขาวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเปลี่ยนบรรยากาศ ส่องพระเอกทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืนก็ทั้งคืนตะวันเช้ามาสายมาก็ยังส่อง เปลี่ยนบรรยากาศไปดูลิงบ้างนะ ลิงจันจากรักจริงๆ เปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศ คนถ่ายบางทีก็เกิดความเครียดเหมือนกันนะ ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วหาเรื่องพูดก็ไม่มีจะพูดแล้วพูดหมดแล้ว <laughs> มันตันหมดแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศออกมาข้างนอกบ้างเนาะ ไม่ใช่ไม่รักพ่อเอกรักพ่อเอกนั่นแหละแต่บางทีเราก็อยู่กับที่เราก็เกิดความเครียดของเราเอง แล้วก็ออกมาข้างนอกบ้างเพื่อผ่อนคลายใช่ไหมเหมือนกับเด็กเด็กเคยไปตลาดได้ไปตลาดเลยเขาก็จะดีใจจิ๊ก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  เพราะว่า กล้องเราเตรียมมาแล้ว กล้อง ตอนนั้นตัวซื้อใหม่แล้วเอามาทดลองก่อน ก่อนไปถ่ายเขาใหญ่มาถ่ายนี่ก่อนพี่วงจาน มาส่องลิงไปส่องลิง ลดความเครียดผมความเครียดเองผมมีความเครียดเอง ผมอ่าผมเกิดความเครียดในสมองผมนี่แหละ วิธีการลดความเครียดคือออกข้างนอก บางทีเราก็มีความเครียดของเราเองแหละในตัว ใช่ไหมอยู่กับที่ก็เกิดความเครียดหรือว่าอาจจะจำเจ อยู่ข้างในพระเอกก็ส่องได้แม่ทองก็ยังถ่ายอยู่ แล้วก็ น้องแววก็ตั้งไว้อยู่ ดูได้ดูได้ คนไหนยังยังดูต้องการดูพระเอกก็ดูได้ เป็นบรรยากาศจ้า เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละพุทธฉายเนี่ยอยู่พุทธฉาย ตรงที่เรามาตัดหญ้าอะไรมันเป็นป่าธรรมชาตินะ เป็นป่าธรรมชาติ เขาแม่นนะลิงตรงเนี้ย ครั้งแรกผมไปเจอ ไปเจอแล้วล่ะไปตอนนั้นยังไม่มีของไปฝากเขา ไปตัดหญ้าเนเปียมาให้พ่อเอก ไปเจอเขาเดินอยู่ตามชายป่า ก็เลยอธิษฐานว่าอ้าว อีกสามวันจะมาตัด ถ้าอยากกินกล้วยก็มารอว่ะมารอเลยนะ เขามานั่งรอเลย เราก็ได้กล้วยพ่อเอกไปให้เขา แต่ก่อนปีก่อนๆกล้วยพ่อเอกเยอะ กินเหลือเฟือไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้ยังน้อยเพราะว่าพ่อเอกมัน ก็เลยให้น้อย เนี่ย ถึงชายป่าแล้วเนี่ย เริ่มเริ่มเข้าชายป่าแล้วยังยังไม่ถึงแต่ใกล้แล้ว